คุณรู้จักคนหิวแสงไหมครับ คนหิวแสงคือคนที่มีพฤติกรรมอยากเป็นจุดสนใจจากสังคม ผ่านการทำคอนเทนต์ที่เกาะกระแสหรือเรียกดราม่า เพื่อให้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์และยอด follow แล้วคุณรู้ไหมครับว่า ถ้าอยากเป็นคนหิวแสงต้องฝึกวิทยายุทธจากที่ไหน ที่จังหวัดกระบี่ นี่คือศูนย์หิวแสงเดอะซันที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกระบี่ที่เต็มไปด้วยจอมยุทธที่หิวกระหายแสงและบูชาพลังงานแสงอาทิตย์ ศูนย์นวัตกรรมพลังงานกระบี่ เรียนรู้พลังงานหมุนเวียนและอบรมช่างโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร ที่จะเปิดโลกการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นเรื่องง่ายๆที่ใครก็เข้าถึงได้ ตามหาช่างโซลาร์เซลล์มืออาชีพ
มาตีหิวแสง
อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ที่บ้าน
มาที่หิวแสง
อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้สวนเกษตร
มาที่หิวแสง
อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ที่บริษัท
มาที่หิวแสง
อยากอบรมช่างโซลาร์เซลล์
มาที่หิวแสง
อยากจัดอบรมศึกษาดูงานพลังงานหมุนเวียน
มาที่หิวแสง
ผมอยากรู้เรื่องโซลาร์เซลล์ด้วยได้ไหมครับ
หนูด้วยค่ะ
ได้
แล้วผู้หญิงสวยๆแบบนู้นล่ะคะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีความรู้ด้านโซลาร์เซลล์เลย
ไม่พรือมาที่หิวแสง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนหิวแสงต้องมาที่ศูนย์หิวแสง ศูนย์นวัตกรรมพลังงานกระบี่ บริการงานโซลาร์เซลล์ครบวงจร ที่จะเปลี่ยนให้ทุกคนกลายเป็นคนหิวแสงไปด้วยกัน หิวแสงเหรอครับ inbox มาเลย หรือโทรมาที่ 0610082049 ย้ำอีกทีนะครับ 0610082049
แล้วพบกันที่หิวแสง